ยังไม่พอ ผมจะพาไปดูชั้นดาดฟ้า นี่คือชั้นดาดฟ้า ทุกคน ดาดฟ้าที่เนี่ยเหมือนจะไม่ใช่ดาดฟ้าอีกต่อไป มันเหมือนเราได้บ้านหกชั้นแล้ว อันนี้ทางโครงการน่าจะบิวนะนะครับ ทางโครงการก็น่าจะบิว ทางโครงการพยายามบิวให้ให้เป็นสองการใช้งานของทางด้านออฟฟิศอาจจะเป็นห้อง production ถ่ายคลิปถ่ายรูปนะครับ ถ่ายทำคลิปตรงนี้ผมว่าได้ แล้ว ห้องนี้มันมีประโยชน์มากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของดาดฟ้าจริงๆอ่ะมันจะอยู่โซนนี้นะครับ นี่คือโซนของดาดฟ้านะครับ หน้าบ้าน ฟังก์ชันตรงนี้อาจจะหลายๆอย่างนะปลูกต้นมงต้นไม้มานั่งชิลกันตอนกลางคืนทำคอนเทนต์กันบนนี้ได้นะ สวยใหญ่นะครับ อลังการแล้วก็ผมเชื่อว่ามันเหมาะกับทุกๆอย่างดูพื้นที่ตรงนี้นะครับ ทุกคนจะเอาไป adapt เป็นอย่างไรก็ได้นะครับ พื้นที่แบบนี้ ก็ถ้าเป็นที่อยู่อาศัยก็ทำตรงนี้เป็นห้องฟิตเนสได้นะ เอาจริงๆมีหกชั้นนะครับ อย่าเรียกว่าห้าเลย ดาดฟ้าถ้าแบ่งสัดส่วนจริงๆก็ทำเป็นหกชั้นได้นะครับ เพราะว่าข้อดีของลิฟต์นะครับ มาพูดถึงข้อดีของลิฟต์ด้วย ถ้าเราทำชั้นนี้เป็นลานกิจกรรม ชั้นนั้นคือ สี่ ห้า โซนพักอาศัย จะไม่มีใครเดินผ่านได้นะครับ บังคับว่า สี่ ห้า ห้ามลงได้นะครับ คนที่อยู่ชั้นสาม ชั้นสอง ชั้นหนึ่ง จะมาทำกิจกรรมชั้นลอย ตอบโจทย์ครับขึ้นลิฟต์มาเลยนะครับ ขึ้นลิฟต์มาเลยนะครับ เข้ามาถึงตรงนี้ได้เลย ซึ่งชั้นลอยก็จะมีห้องน้ำนะครับ